สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ วันนี้เราพามาดูนะคะ ลูกนอนพาราประสานค่ะ ต้องบอกว่าไม้พาราประสานยางพาราประสานเนี่ยปัจจุบันถือเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ กับการทำเป็นลูกนอนบันไดนะคะ ตกแต่งบ้าน ซึ่งเขาก็จะมักทำสีให้มันแมทกับในเรื่องของงานพื้นนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะ ในเรื่องของการทำสี ไม้พาราประสานแบบนี้ค่ะ ว่าทำยังไงจะมีวิธีขั้นตอนแบบไหน ที่มันทำให้มันสามารถกลมกลืนกับงานไม้พื้นแบบนี้ได้นะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย อันนี้นะคะพี่รุนเนาะพี่สีคนสวยของเราเนาะโอเค วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสี
ค่ะ
ลูกนอนพาราประสาน ต้องบอกว่าระบบนี้มันเป็นระบบสีแบบไหนคะพี่รุน
สีแบบสียูริเทนอะค่ะแบบสียูริเทนเจ้า
คือเป็นระบบยูริเทนเนาะก็คือลูกนอนของเราเนี่ยปกติต้องทำเป็นยูริเทนเพราะว่ามันจะกันรอย
กันรอยกันขีดข่วน
กันรอยขีดข่วนเนาะซึ่งมันก็จะหนาพอสมควรแล้วก็เราสามารถทนรอยขีดข่วนเวลาเราขึ้นลงบันไดบ้าน
ค่ะ
แต่พอเราจะมาทำให้มันรักษาเนื้อไม้ให้มันดีขึ้นเนี่ยเราควรจะทา
ทาบราคาอีก
น้ำยาตรงนี้เขาเรียกบอลาแคร์เนาะเป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้ป้องกันมอด
บรา
ป้องกันปลวกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทากี่ด้านคะพี่รุน
ทารอบตัวเลยค่ะค่ะรอบหมดค่ะ
รอบตัวเลยก็คือ6 ด้านเนาะทิ้งไว้ประมาณ
ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาที20 นาที
แสดงว่าอันนี้คือทาให้มันซึมไปในเนื้อไม้แล้วก็ให้มันแห้ง
ทาให้มันซึมเข้าเนื้อไม้ก่อน เจ้า
เสร็จแล้วเรา
ใส่รถถังเบอร์150เจ้าเนี่ย
โอเคขัดเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
เบอร์240เจ้าอันนี้ก็
โอเค ไปที่เบอร์ 240ซึ่งละเอียดไปอีก
เบอร์ 240 ละเอียดกว่าเบอร์150เบอร์240เสร็จแล้วเราก็ไป320 เจ้าให้มันละเอียดกว่านี้กันแล้วก็
อ๋อ แสดงว่า80 150มา240 แล้วไปจบที่
มา 320เจ้า
320เลยนะคะซึ่งความเรียบไม่เรียบนี้สังเกตยังไงพี่รุ
เจ้า เวลาการลูบไม้มันจะเสมอกันก่อนเขาก็ลูบแบบลายขวาง
โอเคตอนสัมผัสนี่เขาจะสัมผัสลายขวางแต่ปกติการขัดไม้ต้องขัดลายยาว
เจ้า เจ้า ลายยาวเจ้า
อ๋อโอเคนะคะไปจบที่320ละ
320แล้ว
พอหลังจาก320แล้วเราไปไหนต่อก็จะใช้ไม้ตัวเนี้ย
320แล้ว อันนี้ไป ไม้ตัวเนี้ย
ไปเริ่มย้อม
จาก320แล้วก็มาลงแป้งเจ้า
โอเค คือปกติแป้งอุดเสี้ยนก็คือเป็นการอุด รอย
อุดรอย
ของเสี้ยน
เจ้าอุด
เขาเรียกว่าเป็นแป้งย้อมอุดเสี้ยน
แป้งย้อมอุดเซียน
ก็จะทำให้เสี้ยนเฮาเนี่ยมันเรียบใช่ไหมคะเรียบเสมอเลย
มันเรียบเจ้าเรียบเสมอ
อันนี้เฮาลงแป้งเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก็ได้ละค่ะ
โอเคจนมันแห้งเนาะเราต้องทำยังไงต่อ
เจ้า ขั้นตอนนี้ก็คือย้อมเจ้า
โอเค คำว่าย้อมความหมายก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นสีธรรมชาติเราก็ไปย้อม
บ่ย้อม
ก็จะปล่อยไปเลยแต่ถ้าเริ่ม
เจ้า
Okay.
เป็นสีที่มันเป็น
สี
เนื้อสี
ลูกค้าจะเอาสีเบอร์ไหนเขาก็เอาสีเบอร์นั้นมาลงแล้วค่ะ
โอเค เหมือนกับว่าคือมันก็คือเป็นสีสำเร็จที่เป็นสีผสมมาจากโรงงานเลยว่าถ้าเป็นต้องการให้เทียบสีพื้นอันนี้เขาใช้สีย้อมเบอร์นี้เทียบสีพื้นอันนี้ใช้สีย้อมเบอร์นี้
เจ้า แม่น เจ้าแม่นละเจ้า
เนาะใช้ตัวนี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยความหนักเบาก็ขึ้นอยู่กับ
อยู่กับมือช่างแม่น
ช่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือ
มือหนักมือเบาเนี่ย
แสดงว่าเราก็ต้องแบบ คุมเรื่องของโทนเรื่องของสีให้สม่ำเสมอในการย้อมมันก็คะเพราะอันนี้คือน่าจะต้องใช้ประสบการณ์ของช่างปกติเราย้อมนี่เราจะย้อมหน้าเนาะและย้อมหลังเนี่ยเข้ามานิดนึงเนื่องจากว่าเผื่อว่าเวลาลูกค้าติดตั้งลูกนอนที่มันแบบ
เจ้าเจ้า เจ้า อันนี้เจ้า เจ้า ประมาณ มันก็จะเห็นเจ้า
เห็นด้านท้าย เราก็จะได้เก็บงานได้อย่างเรียบร้อย เนี่ยค่ะไม่ยากเลยค่ะก็คือเป็นการเช็ด แล้วก็เช็ดย้อมเสร็จแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งออกแสดงว่าขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลาไม่นานเนาะ
ยางได้ บ่นานเจ้า
ประมาณ 5-10 นาทีก็เริ่มพ่นกันยางกันยางนี่มีคุณสมบัติอะไร
เจ้า พ่นกันยางได้ กันยางนี่ก็คือว่ากันยางไม้ออกเนี่ยเจ้าบ่ฮื้อยางไม้มันซึมออกมาข้างนอกอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการบล็อกเนาะ
กันบล็อกยางเจ้า
บล็อกยางแล้วเหมือนเป็นการรองพื้นด้วยหรือเปล่าคะ
เจ้า รองพื้นตัว
ช่วยให้สีมันเด่นขึ้นมาเนาะ
เสร็จแล้วเขาก็เอาไปพ่นกันยางกันยางตึงหน้าตึงหลังเจ้าพ่นบล็อกกันยางไว้
โอเค ประมาณกี่รอบคะ
กันยางนี่รอบเดียว
รอบเดียว
กันยางนี่รอบเดียว
คือทั้งหน้าและหลังใช่ไหม
หน้าและหลังเจ้า
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงจนกว่ามันแห้งเลย
จะจนกว่ามันแห้งเลยแห้งสนิทแล้วเขาก็มาตามเอากระดาษทรายเบอร์320เอามาลูบให้มันละเอียดให้มันหน้าที่มันมีเม็ดอย่างนี้ออกแล้วก็เขาก็ไปพ่นทับหน้าอีกสองเที่ยว
แห้งสนิทเลย เบอร์เท่าไหร่คะ โอเค
อีกสองเที่ยวแล้วก็คือจบงาน
แสดงว่าไอ้คำว่าพ่นทับหน้า2เที่ยวเนี่ยก็คือตัว PU มันเลยมัน
ตัว PU หมดละตัวกัน
ก็คือทับหน้าอีก2เที่ยว
เจ้าของสองเที่ยว
ซึ่งทับหน้า 2เที่ยวห่างกันประมาณเท่าไหร่
ห่างกันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้มันแห้งสนิท
เจ้าถึงมาแห้งสนิท
ทุกครั้งของการสมมติว่าทับหน้าเนี่ยจะต้องลูบกระดาษแหมก่อน
ก็
ลูบกระดาษทรายอีกไหม
ลูกกระดาษทรายอีกเที่ยวหนึ่งอีกรอบหนึ่ง320เนี่ย
เหมือนกันก็คือทุกครั้งที่พอเราลงกันยางเสร็จปุ๊บลูบกระดาษทรายแล้วก็ลงทับหน้าเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็
เจ้าเหมือนกัน เจ้า ทิ้งไว้
ลูบกระดาษทรายแหม
ลูกกระดาษทรายแหมแล้วก็มาพ่นทับหน้าอีกเที่ยวเจ้า
พ่นทับหน้าแหมรอบจนรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเจ้า
ก็ไม่ต้องทำอะไรละปล่อยให้มันแห้งเลย
บ่ต้องทำละ เจ้าปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เสร็จเจ้าเรียบร้อย
โอเค ก็คือเป็นอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่เสร็จละเรียบร้อยรอจนแห้งทิ้งข้ามคืนเลยคือ8 ชั่วโมงเลยแล้วก็
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า
หลังจากนั้นก็คือพอแห้งปุ๊บก็แพ็คแล้วก็
แพ็ค
สามารถส่งติดตั้งได้เนาะโอเคไม่ยากเลยนะคะสำหรับขั้นตอนของการทำลูกนอนเขาเรียกว่าไม้พาราประสานระบบ
สามารถส่งได้ เจ้า เจ้า
PU หรือว่า Polyurethane นะคะต้องบอกว่า สมัยนี้มันมีวิวัฒนาการในเรื่องของงานสีที่ทำให้สามารถทำจบได้ภายในวันเดียวต้องบอกว่าสามารถจบได้ภายในวันเดียวเลยแล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าไปติดตั้งในวันรุ่งขึ้นได้เลยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะกับคนรักไม้ชวนคุยค่ะแล้วเจอกัน
เจ้า